เมื่อคืนที่ผ่านมาท้องฟ้าเหนือกรุงเคียฟสว่างวาบ ราวกับมีดวงอาทิตย์ดวงที่สองปรากฏขึ้น ไม่ใช่แสงรุ่งอรุณ แต่เป็นฝูงโดรนพลีชีพ และขีปนาวุธร่อนจำนวนมาก พุ่งตรงเข้าสู่เมืองหลวงของยูเครน ด้วยความเร็วที่ทำให้ทั้งเมืองยังไม่ทันลืมตา ก็ได้ยินเสียงระเบิดลูกแรกแล้ว ภายในเวลาเพียง 12 นาที เสียงระเบิดกว่า 40 ครั้งดังต่อเนื่อง จนพื้นดินสั่นสะเทือน ครึ่งหนึ่งของเขตที่อยู่อาศัยถูกทำลาย โรงไฟฟ้าด้านตะวันออกมีควันดำพวยพุ่งขึ้นสูง ทีมกู้ภัยวิ่งฝ่าความมืด โดยมีเพียงคำถามเดียวที่ต้องรีบหาคำตอบ ยังมีคนติดอยู่ข้างในอีกกี่คน ความโกลาหลแผ่ขยายไปทั่วยูเครน แต่สิ่งที่ทำให้โลกประหลาดใจยิ่งกว่า คือการตอบโต้ฉับพลันของเคียฟ ไม่ถึง1ชั่วโมง หลังเหตุโจมตี ยูเครนประกาศเตรียมการตอบโต้ครั้งใหญ่ ทำไมต้องเป็นเวลานี้ รัสเซียต้องการส่งสัญญาณอะไร และมีอะไรบางอย่างที่กำลังเปลี่ยนสมดุลสงครามอย่างเงียบๆหรือไม่ คำตอบไม่ได้อยู่ในเสียงระเบิด แต่อยู่ในหมากทางยุทธศาสตร์ที่ถูกเดินขึ้นในค่ำคืนนี้ และเพื่อจะเห็นภาพทั้งหมด เราต้องเริ่มจากสัญญาณแรกที่มอสโกส่งออกมา ทันทีหลังเสียงระเบิดลูกแรกระบบเตือนภัยของยูเครนดังไปทั่วเมือง แต่เมื่อเสียงไซเรนเริ่มขึ้น โดรนชาเฮดก็ลอยอยู่เหนือท้องฟ้าเคียฟแล้ว รัสเซียไม่ได้แค่โจมตี แต่คำนวณให้เคียฟไม่ทันตั้งตัว โดรนและขีปนาวุธถูกยิงจาก3ทิศพร้อมกัน จากทางใต้ทางตะวันออกและจากทะเลดำ เป็นยุทธวิธีที่สอดประสานกันอย่างน่าขนลุก กองทัพยูเครนเรียกนี่ว่าการโจมตีที่ซับซ้อนที่สุดในหลายสัปดาห์ และพวกเขาพูดถูกในไม่กี่นาที ระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครน ระดมยิง ลากเส้นไฟสว่างพาดท้องฟ้า หลายโดรนถูกสกัดตก แต่ไม่ใช่ทั้งหมด บางส่วนทะลุเข้าเขตเมืองใน โจมตีพื้นที่อยู่อาศัย มีผู้เสียชีวิต 4 คน บาดเจ็บหลายสิบคน อพาร์ตเมนต์ประตูระเบิดออก บันไดพังเป็นเสียงๆ ทางตะวันออกของเคียฟ ขีปนาวุธลูกหนึ่ง พุ่งชนโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน ทำให้ทั้งเขตดับไฟทันที น้ำก็ถูกตัดชั่วคราวในความมืด ผู้คนได้ยินเพียงเสียงเฮลิคอปเตอร์กู้ภัย และตั้งคำถามว่าการโจมตีนี้จบแล้วหรือยัง แต่เคียฟไม่ใช่ที่เดียว ที่สั่นสะเทือน คาคิฟ โอเดซา และดานิโปร ถูกโจมตีเกือบจะพร้อมกัน เป็นสารเชิงกลยุทธ์ที่ว่า รัสเซียสามารถโจมตีที่ใดก็ได้ เวลาใดก็ได้ โดรนลูกหนึ่ง ตกลงห่างจากทำเนียบประธานาธิบดียูเครนเพียง 1 กิโลเมตร แม้ไม่โดนเป้า แต่ก็เพียงพอที่จะส่งข้อความว่า แม้แต่หัวใจทางการเมืองของยูเครนก็ไม่อยู่นอกระยะยิง นี่ไม่ใช่แค่ปฏิบัติการทางทหาร แต่เป็นการโจมตีทางจิตวิทยา คำนวณเพื่อให้เคียฟรู้ว่าทุกสัญลักษณ์ ทุกศูนย์กลางอำนาจ ล้วนถูกคุกคามได้ ภายในเมือง ผู้คนส่งต่อคลิปที่ถ่ายจากหน้าต่างอาคารที่พักอาศัย แสงวาบเฉือนผ่านท้องฟ้า ยามค่ำคืน ตามด้วยเสียงระเบิดดังเหมือนฟ้าผ่า ช่วงเวลาที่เฉพาะคนอยู่ในสงครามเท่านั้นที่จะเข้าใจ ความรู้สึกที่หัวใจบีบรัด เมื่อควันยังปกคลุมท้องฟ้าเคียฟ ยูเครนก็ออกแถลงการณ์แรกเพียง 10 นาทีหลังการโจมตี แถลงการณ์ที่แข็งกร้าว ไม่ถอย ไม่รอเวลาเหมาะสม กลางดึก หลังเสียงระเบิดสุดท้าย เคียฟส่งข้อความที่ทำให้ทั้งโลกสะดุ้ง ยูเครนจะตอบโต้ครั้งใหญ่ และเราจะไม่ถอยหลัง อะไรทำให้ยูเครนตอบสนองเร็วเช่นนี้ ทำไมพวกเขาเลือกช่วงเวลาชุลมุนที่สุดในการประกาศการตอบโต้ เพราะสนามรบไม่ได้อยู่แค่บนท้องฟ้า แต่ยังอยู่บนสนามข่าวและการเมืองโลกด้วย เพียงไม่กี่นาทีหลังเสียงระเบิดสุดท้ายจางหาย ประธานาธิบดีเซเลนสกี ปรากฏตัวในวิดีโอด่วน ใบหน้าอิดโรยแต่ดวงตาแน่วแน่ และเขาพูดเพียง 7 คำที่ทำให้ยุโรปสะเทือน ยูเครนจะตอบโต้ครั้งใหญ่ ไม่ถอยหลัง หลังคำพูดนั้น ตลาดการเงินยุโรปผันผวนทันที ราคาพลังงานขยับขึ้น ส่วนค่าเงินยูโรอ่อนค่าลง สิ่งนี้บอกความจริงว่า โลกเชื่อว่ายูเครนกำลังเตรียมทำบางอย่างที่ใหญ่กว่าปกติ แต่คำถามคือทำไมต้องเป็นตอนนี้ทำไมเคียฟเลือกตอบโต้หลังถูกโจมตีใจกลางเมืองหลวง คำตอบอยู่ใน 3 ยุทธวิธีสำคัญ 1. กระทรวงกลาโหมยูเครนได้เสริมกำลังและยุทโธปกรณ์แนวหน้าไว้ล่วงหน้าราวกับรอจังหวะนี้เพื่อสวนกลับ 2. เคียฟเพิ่งได้รับระบบป้องกันภัยทางอากาศใหม่จากนาโต อุปกรณ์ที่ยังไม่เปิดเผยสู่สาธารณะ แต่พอจะเสริมเกราะป้องกันในวันต่อๆไป 3. ยูเครนกำลังเตรียมปฏิบัติการลับ ไม่ใช่การตอบโต้ตามอารมณ์ แต่เป็นแผนที่ถูกจัดวางไว้ล่วงหน้า รอเพียงสัญญาณเริ่มต้น ขณะผู้นำประชุมกัน สิ่งที่ทำให้โลกขนลุกคือจิตใจของประชาชนในเคียฟ พวกเขายืนมองซากอาคาร พูดเพียงว่า ถ้าพวกเขาต้องการทำให้เรากลัว พวกเขาล้มเหลวแล้ว นี่ไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็นคำประกาศถึงความทรหด ความอดทนของประชาชนยูเครน รวมกับท่าทีแข็งกร้าวของรัฐบาล กลายเป็นอาวุธข่าวสารที่ทรงพลังยิ่งกว่าระบบทหาร ปฏิกิริยานี้เองช่วยให้เคียฟดึงการสนับสนุนจากตะวันตกเพิ่มขึ้น แหล่งข่าวยุโรปหนึ่งถึงกับบอกว่า ทุกครั้งที่เคียฟยืนหยัด เรามีเหตุผลมากขึ้นที่จะสนับสนุนพวกเขา แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดไม่ได้อยู่ในยูเครน สิ่งที่ทำให้มอสโกประหลาดใจคือท่าทีของโลกที่เหลือ ที่ซึ่งสงครามไม่ได้อยู่แค่ในสนามรบ แต่ในวิธีที่มหาอำนาจตอบสนองต่อคืนที่เคียฟลุกเป็นไฟ เหตุผลข้อที่ 4 สร้างความได้เปรียบบนโต๊ะเจรจา หากยูเครนเริ่มเผชิญความยากลำบากในแนวรับ รัสเซียหวังว่าเคียฟจะถูกบีบให้ต้องเข้าสู่การเจรจาภายใต้เงื่อนไขที่เสียเปรียบมากกว่า นี่คือยุทธวิธีกดดันแบบคลาสสิกในสงครามยุคใหม่ เหตุผลข้อที่ 5 เบี่ยงเบนความสนใจของสังคมภายในประเทศ เมื่อเศรษฐกิจรัสเซียเผชิญปัญหาชัยชนะเชิงสัญลักษณ์เพียงครั้งเดียว แม้จะเป็นแค่ในเชิงสื่อ ก็เพียงพอที่จะเสริมภาพลักษณ์เนี่ยให้รัฐบาลได้ การโจมตีครั้งใหญ่สามารถถูกทำให้กลายเป็นประเด็นหลักในข่าวภาคค่ำของรัสเซียได้อย่างง่ายดาย แต่เหตุผลทั้งหมดนั้นล้วนมีต้นทุนการโจมตีโดนพลเรือน ยิ่งทำให้ตะวันตกเพิ่มการสนับสนุนมากขึ้น การลงมืออย่างแข็งกร้าวทำให้รัสเซียเสี่ยงถูกโดดเดี่ยวลึกกว่าเดิม และสิ่งที่มอสโกกังวลที่สุดคือยูเครนมีทั้งเหตุผลและแรงจูงใจมากขึ้นในการตอบโต้ เพราะฉะนั้นค่ำคืนที่เคียฟสั่นสะเทือน จึงไม่ใช่แค่หมุดหมายของการโจมตีระลอกใหม่ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดของสงคราม ตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้ หลังคืนที่เคียฟสั่นสะเทือน โลกไม่ได้กังวลแค่เรื่องจำนวนผู้บาดเจ็บล้มตาย แต่กังวลสิ่งที่ใหญ่กว่านั้นมาก สงครามอาจลุกลามออกไปนอกพรมแดนยูเครน และตรงนี้เองที่เส้นแดงที่อันตรายที่สุดเริ่มชัดขึ้น หากขีปนาวุธของรัสเซียเพียงลูกเดียว แค่ลูกเดียว หลุดไปตกในดินแดนของโปแลนด์หรือโรมาเนีย ซึ่งเป็นสมาชิกนาโตสงครามก็จะไม่ใช่เรื่องของสองประเทศอีกต่อไป แต่มันอาจดึงให้พันธมิตรทางทหารที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกต้องเข้ามาเกี่ยวข้อง นี่คือสถานการณ์ที่นาโต้ต้องเตรียมพร้อมทุกวัน และมันไม่ใช่แค่สมมติฐานอีกต่อไป เพราะแค่ความคลาดเคลื่อนของวิถีบินหนึ่งครั้ง ความผิดพลาดทางเทคนิคเพียงครั้งเดียว หรือการสกัดสอยที่ล้มเหลว ทุกอย่างอาจหลุดออกนอกการควบคุม แต่ความเสี่ยงไม่ได้มีแค่นั้น ยุโรปยังต้องเผชิญวิกฤตพลังงานที่อาจปะทุขึ้นอีก เพียงแค่รัสเซียเพิ่มการโจมตีใส่โครงสร้างพื้นฐานของยูเครน ฤดูหนาวของยุโรปก็อาจเข้าสู่วงจรราคาพลังงานระลอกใหม่ บีบให้รัฐบาลต่างๆ ต้องเคลื่อนไหวแข็งกร้าวขึ้น บนกระดานภูมิรัฐศาสตร์ จีน และอิหร่าน ยังคงเป็นตัวแปรที่คาดเดายาก พวกเขาไม่ต้องการให้ความขัดแย้งขยายวง แต่ก็ไม่ต้องการเห็นรัสเซียพ่ายแพ้ ทุกก้าวย่างของพวกเขาล้วนมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนดุลอำนาจได้ ยูเครนกำลังพิจารณาสิ่งที่มอสโกมองว่ายอมรับไม่ได้โดยสิ้นเชิง การโจมตีตรงเข้าไครเมีย หากสิ่งนั้นเกิดขึ้น สงครามจะก้าวเข้าสู่บทตอนใหม่โดยสมบูรณ์ ที่ซึ่งการตอบโต้ของรัสเซียอาจรุนแรงกว่าที่ผ่านมาอย่างไม่เคยมีมาก่อน และแม้ความเสี่ยงด้านอาวุธนิวเคลียร์จะยังต่ำ แต่มันไม่เคยเป็นศูนย์ เมื่อฝ่ายหนึ่งถูกไล่ต้อนจนมุม ทุกทางเลือกอาจถูกหยิบขึ้นมาพิจารณา แม้จะเป็นเพียงเพื่อสร้างแรงกดดันก็ตาม ในการเมืองระหว่างประเทศ สิ่งที่อันตรายที่สุดไม่ใช่เจตนาที่เปิดเผยชัดเจน แต่คือความผิดพลาดที่ไม่มีใครคาดคิด สัญญาณที่ถูกตีความผิด การแจ้งเตือนจากเรดาร์ที่คลาดเคลื่อน คำสั่งยิงที่ถูกเปิดใช้งานโดยไม่ตั้งใจ และเมื่อมีขีปนาวุธจำนวนมากขึ้น บินอยู่เหนือท้องฟ้ายุโรป โอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดก็สูงขึ้นตามไปด้วย การลุกลามของสงครามไม่ได้ต้องการมติเพียงครั้งเดียว มันต้องการแค่หนึ่งช่วงเวลาเท่านั้น ทันทีที่เคียฟยังจมอยู่ในม่านควันกลางดึก ตลาดโลกก็สั่นสะเทือนตามไปด้วยอย่างเย็นชาและแม่นยำ เพราะในยุคโลกาภิวัตน์ การโจมตีเพียงครั้งหนึ่งในยุโรปตะวันออกสามารถทำให้กระเป๋าเงินของคนอีกซีกโลกสั่นได้ทันที เพียงไม่กี่ชั่วโมง หลังการโจมตี ราคาพลังงานโลกดีดตัวขึ้นอย่างแรง น้ำมันดิบเบรนท์พุ่งขึ้น ราคาก๊าซยุโรปทะยานเกือบ 10%และราวกับปฏิกิริยาลูกโซ่ตลาดเอเชียและยุโรปต่างแดงฉานไปพร้อมกัน คืนหนึ่งที่เคียฟสั่นสะเทือน แต่ตลาดการเงินทั้งโลกก็สั่นสะเทือนไปด้วย ผลกระทบ ประการที่ 1 ราคาน้ำมันและก๊าซที่สูงขึ้น ดันค่าครองชีพทั่วโลกให้พุ่งตาม ตั้งแต่ค่าไฟ ค่าน้ำมันเชื้อเพลิง ไปจนถึงค่าขนส่งและสินค้าบริโภคทุกชนิด ทั้งหมดล้วนได้รับผลกระทบ ผลกระทบประการที่ 2 การส่งออกธัญพืชจากยูเครนยังคงสะดุด ยูเครนซึ่งเคยเป็นตะกร้าขนมปังของโลก ต้องปิดท่าเรือ บีบให้ราคาสินค้าเกษตรสูงขึ้น และทำให้ประเทศยากจนเสี่ยงต่อภาวะขาดแคลนอาหาร ตลาดหุ้นทั่วโลกผันผวนอย่างรุนแรง นักลงทุนเทขายสินทรัพย์เสี่ยง หันไปกองอยู่ในทองคำและพันธบัตรรัฐบาล แต่สิ่งที่อันตรายที่สุดไม่ได้อยู่ในตัวเลข แต่อยู่ในสภาพจิตใจของสังคม ความรู้สึกไม่มั่นคงแพร่กระจาย โดยเฉพาะในยุโรปที่ผู้คนเหนื่อยล้ามาตลอดจากวิกฤตพลังงานและเงินเฟ้อ ผลกระทบ ประการที่ 3 ประเทศที่อยู่ใกล้รัสเซียต่างเร่งเสริมการป้องกันตัวเอง โปแลนด์สั่งซื้อระบบป้องกันภัยทางอากาศเพิ่มเติม ชาติแถบบอลติกเร่งเพิ่มงบประมาณกลาโหม แม้แต่ฟินแลนด์และสวีเดน ประเทศที่เคยวางตัวเป็นกลางมาหลายทศวรรษ วันนี้กลับกลายเป็นจุดศูนย์กลางใหม่ในยุทธศาสตร์ของนาโต ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงชาวยุโรปรายหนึ่ง กล่าวประโยคที่ชวนขนลุกว่า สงครามไม่ได้เข้ามาใกล้เรามากขึ้น เราเพิ่งจะรู้ตัวต่างหากว่ามันยืนอยู่ข้างๆเรามานานแล้ว การโจมตีหนึ่งครั้งในเคียฟค่ำคืนสั่นสะเทือนหนึ่งคืนในยุโรป ตะวันออกแต่แรงสะเทือนสะท้อนไปทั่วทั้งโลก นี่คือวิธีที่สงครามยุคใหม่ทำงาน มันไม่มีเส้นแบ่งเขตแดนที่ชัดเจน และไม่มีพื้นที่ปลอดภัยอย่างแท้จริง และผลกระทบทั้งหมดนั้นนำไปสู่คำถามใหญ่ที่สุดที่โลกกำลังต้องเผชิญ หลังจากทุกเสียงระเบิด หลังจากค่ำคืนที่เคียฟสว่างไสวาราวกับมีดวงอาทิตย์ปลอม ยังมีความจริงหนึ่งที่โลกจำเป็นต้องเผชิญ สงครามครั้งนี้ไม่ได้อยู่ในมือเพียงสองประเทศอีกต่อไป มันลุกลามไปทุกมิติ การเมือง เศรษฐกิจ ความมั่นคง และจิตวิทยาสังคม และแตะต้องทุกมุมของระเบียบโลกสมัยใหม่ นี่ไม่ใช่แค่สงครามหนึ่งครั้ง นี่คือบททดสอบความทนทานของทั้งโลก รัสเซียกำลังทดสอบว่าโลกทนได้ไกลแค่ไหน ยูเครนกำลังทดสอบว่าตัวเองจะอยู่รอดอย่างไร และส่วนที่เหลือของโลกกำลังทดสอบว่าระเบียบโลกเก่าที่สร้างหลังสงครามเย็นจะยังยืนหยัดได้นานเพียงใด เมื่อรัสเซียโจมตีเคียฟ พวกเขาไม่ได้โจมตีแค่เมืองหนึ่งเมือง พวกเขาโจมตีความเชื่อมั่นของตะวันตก พวกเขาต้องการดูว่านาโต้เป็นเอกภาพจริงอย่างที่พูดหรือไม่ และต้องการรู้ว่าความเหนื่อยล้าจากสงครามจะทำให้ประเทศต่างๆ เริ่มลังเลหรือเปล่า แต่ยูเครนไม่ล้ม พวกเขาลุกขึ้นจากซากปรักหักพังและประกาศตอบโต้ นั่นไม่ใช่แค่การเคลื่อนกำลังทางทหาร แต่เป็นคำยืนยันว่าพวกเขายังมีสิทธิ์กำหนดชะตากรรมของตนเอง และสิ่งนี้เองที่สร้างวงจรใหม่ ยิ่งยูเครนยืนหยัดมากเท่าไหร่ พวกเขายิ่งดึงการสนับสนุนมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งถูกโจมตีหนักเพียงใด พวกเขายิ่งกลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านอำนาจจากชาติที่ใหญ่กว่าหลายเท่า ดังนั้นโลกจึงถูกผลักเข้าสู่การทดสอบครั้งประวัติศาสตร์ ระบบพันธมิตร กฎหมายระหว่างประเทศ และระเบียบโลกหลังสงครามเย็น ยังพอจะรักษาทุกอย่างให้ทรงตัวอยู่ริมหน้าผาได้หรือไม่ โดยไม่ให้ร่วงตกลงสู่ความโกลาหล สิ่งที่เราเห็นอยู่จึงไม่ใช่แค่การรบหนึ่งสมรภูมิ แต่เป็นการปะทะกันของสองรูปแบบอำนาจสองมุมมองต่อโลก และสองอนาคตที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง และทุกเสียงระเบิดในคืนเคียฟก็เป็นการเตือนว่าการแข่งขันครั้งนี้จะไม่จบลงแค่ในสนามรบ แต่มันจะต่อสู้กันในห้องประชุม บนเวทีประชุมสุดยอดในตลาดการเงิน และในหัวใจของผู้คนนับล้าน สงครามอาจเปลี่ยนเส้นเขตแดนได้ แต่วิธีที่โลกตอบสนองต่อสงครามต่างหากที่จะเปลี่ยนทั้งหน้าประวัติศาสตร์ และเมื่อหมอกควันในเคียฟยังไม่ทันจางคำถามหนึ่งก็ลอยอยู่เหนือทั้งโลก ระเบียบโลกปัจจุบันจะยืนหยัดต่อไปได้ หรือทั้งหมดนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของยุคสมัยใหม่ที่แตกต่างไปโดยสิ้นเชิง คืนที่เคียฟลุกไหม้ไม่ได้เป็นเพียงการโจมตี แต่มันคือการเตือนทั้งโลกว่า ระเบียบระหว่างประเทศสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในชั่วพริบตาเดียว รัสเซียกำลังทดสอบขีดจำกัดของตะวันตก ยูเครนกำลังทดสอบขีดจำกัดของตัวเอง และส่วนที่เหลือของโลกก็กำลังจับตาดูว่า อนาคตจะไปทางเสถียรภาพ หรือไปสู่ความปั่นป่วนยิ่งกว่าเดิม สิ่งที่เกิดขึ้นภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงนั้น ส่งแรงสะเทือนต่อทั้งตลาด การเมือง และจิตใจของผู้คนนับล้าน และคำถามที่ยังไม่มีคำตอบคือก้าวต่อไปจะมาจากที่ใด หากคุณมีมุมมองความคิดหรือความคาดหวังของตัวเองต่อความขัดแย้งครั้งนี้ เชิญแบ่งปันไว้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง คุณคิดว่ายูเครนมีศักยภาพเพียงพอจะเปิดการตอบโต้ครั้งใหญ่หรือไม่ รัสเซียจะยอมหยุด หรือจะเดินหน้าปรับระดับความตึงเครียดให้สูงขึ้นอีก หากคุณรู้สึกว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อสนับสนุนช่องของเรา สิ่งนี้ช่วยให้เราสามารถทำคอนเทนต์วิเคราะห์สถานการณ์โลก ภูมิรัฐศาสตร์เชิงลึก เข้าใจง่าย และทันสถานการณ์ มานำเสนอให้คุณต่อไป และขอเชิญคุณอยู่ต่อ เพื่อชมวิดีโอต่อไปที่ซึ่งเราจะพาไปถอดรหัส เหตุการณ์อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่กำลังค่อยๆ เปลี่ยนโฉมยุโรปในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา สงครามอาจเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ แต่ความจริงไม่เคยหายไปไหนเลย